ตลาดนัดโคกระบือพี่น้องทั้งอัน ดอนถ้อย อำเภออากาศจังหวัดสกลนครเสาร์วันจันทร์ที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้อง โมนี่คนหลายควายหลาย คนก็หลายคนมาสื่อพี่น้องหรือมีแต่ในห้อยหรือมีในผู้มาสื่อก็มี ห้อยเวียดก็มา นี่พี่น้อง ตลาดนัดโคกระเบือเพิ่นเปิดทุกเช้าวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ คนหลายอยู่ที่มื้อนี้ก็ได้ อืม ของไผเลยแม่นี่ขายแล้วไปนี่ แม่ลูกบ่ เพิ่นขายแล้วบ่ ของเฮาบ่หรือมาซื้อ โอ้มาส้มมักบ่ล่ะ มักกะต่อเพิ่นตัว บ่ได้อาบน้ำของไผล่ะเพิ่นห้องจักบาทล่ะแม่ลูกตัวล่ะ แม่ลูกพี่น้อง แม่ลูกแม่ลูก แต่ว่าเจ้าของบ่อยู่ อันนี้ก็แม่ลูกคือกัน เจ้าของหัดบ่อยู่พี่น้อง นี่ เป็นแม่ลูก พอเห็นเจ้าของเพิ่นพี่น้องอีกแม่หนึ่งบักใหญ่พี่น้อง มันเป็นแม่ลูกบ่นี่ ทางอ่างเลย ของไผเหรอหัวหน้านี่
ของพี่ไส้ครับ
โอ้ใช่ควายงามน่ะบ่
ครับ
แล้วไปใส่เหรอ
ครับผมอยากได้แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งบ่
ครับ
โอ้แม่ลูกบ่
แม่ลูก
นี่บ่ลูกเพิ่น
ครับ
โอ้ลูกเพิ่นลูกบักหยังลูกเพิ่นนี่
ลูกปลาไก่สร้างอุดร
โอ้ลูกสร้างเนาะพี่น้องลูกสร้างอุดรแม่เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้ว
ได้ลูกสี่ตัว
ลูกสี่ แม่นี่ม่านบ่นี่
บ่ครับแม่สาว
อันแม่ใหญ่นี่ไหม
แม่ใหญ่นี่สงสัยว่ะ
สงสัยสิม่าน โอ้สมแล้ว สูงเท่าใดแม่เพิ่น ร้อยสี่ฮอดบ่
สี่บวก
เพิ่นว่าร้อยสี่สิบบวกลูกนี่ก็ฮอดร้อยสี่บ่
บวกครับ
ร้อยกว่าอีกเนาะ นี่พี่น้องบอกไงเท่าใดราคาเพิ่นนี่
เจ็ด
เจ็ดหมื่น โอ้เจ็ดหมื่น นี่พี่น้อง ห้องไปเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น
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 เจ็ดหมื่นสองตัวบ่
เจ็ด สองตัวหรือตัวเดียว
สี่พันสี่
สองตัวบ่ สองตัวนี่เจ็ดหมื่น โอ้สองตัวเลย สองตัวเจ็ดหมื่นพี่น้อง นี่ เจ็ดหมื่นแม่ลูกสองตัวนี่ แม่นเพิ่นว่าเจ็ดหมื่นว่าสั่น แม่นบ่ล่ะเจ้าของเพิ่น เวียดยังจีบอยู่ นี่พี่น้อง เขารุ่นบ่รู้จังไดหรือแพง เขารุ่นไปเลี้ยงผู้เลี้ยงเนาะ ลูกแม่ได้เหรอ
ลง
ฮะ
สาม
สามหากับสามหมื่นบ่ ฮะ
สี่หมื่น
แม่เนี่ยสี่หมื่นแม่นี่เท่าไหร่นี่
สี่หมื่นปลายอ่ะสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าแม่นี่ดิ ให้เป็นผู้ของนี่ พ่อใหญ่นั่นบอกลูกผู้ใด เจ้าเป็นเจ้าของลูกผู้ใด
ไว้ใส่วะ
บ่
ไว้ใส่
เฮ้ย
ตัวนี้เราห้องสามสิบเจ็ดนี่
นี่บ่สามสิบเจ็ดอันใช่ควายงามนั่นบ่
ครับ
แล้วไปใส่ล่ะ
ตัวนั้นเราห้องไว้หกหมื่น
โอ้หกหมื่น
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดกับหกหมื่นหวยมันเกือบแสนเพิ่นเนาะมันมาแม่นเจ็ดมันคือเท่าแล้วเปล่าด้วยเนาะโอ้
สามพันอีกสามพัน
อีกสามพันก็ฮอดแสน โอ้ยพี่น้อง มันฮอดร้อยสี่บ่วัดรู้เหรอ ตู้ใส่ไปใส่
จักไปใส่
ตัวนั้นน่ะร้อยสี่ผมบัด
ตัวลูกมันนั่นบ่ โอ้ลูกร้อยสี่สิบสองแม่นี่เด้บัด แม่ก็น่าจะฮอดเท่ากันเนาะ
ไปสี่มันได้มั้ง
หกหมื่นผู้ใดพี่น้องแม่เพิ่นว่าแม่นี่สามสิบเจ็ด จักเจ้าของเพิ่นไปใส่ดอกเบี้ยให้สี่พันว่า เจ้าของบ่อยู่ซอกเก่าว่าซั่น หาไปเลี้ยงบ่ตา หาควายเลี้ยงบ่ โอ้ไปเลี้ยงบ่ได้ไปฆ่า เออเพิ่นว่าหาควายเลี้ยงว่าซั่น
ตัวละเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าบ่นี่ ห้วยคือได้กำไรหลายแท้
บ่ได้จะได้มื้อละสี่พันห้า
มื้อ โอ้โหเบี้ยหน่อย
ได้เดี๋ยว
ซื้อละตัวตัวละเจ็ดพันห้ามาขายหมื่นกว่าก็ได้กำไรหลายเนาะ หมื่นสามห้าร้อย เออ แม่ม่านบ่ตาหรือแม่หยังนี่ ม่านบ่นี่
จักแล้ว
เอาเฮาบ่เรื่องไผ บ่ฮู้เจ้าของ เจ้าของบ่อยู่พี่น้อง มันเพิ่นขายให้เวียดแล้วบ่
จักแล้ว
ยังบ่ขายแล้วเนาะ ยังบ่มีสีโพนอยู่ โอ้
เขาจะได้ห้าสิบสาม
ห้าหมื่นสามตัวเดียวนี่บ่
หมอครบหนึ่ง
ใส่ใส่ลูกมันไปใส่
ลูกปัง
ลูกปัง
บ่ลูกมันตัว
โอ้ลูกปังแปดนิ้วห้าหมื่นกว่า โอ้มันซื้อมาแสนสามมาเด้ตะกี้ อืมนี่พี่น้อง เอาลูกมันงามตัวหน่อย ลูกตัวแม่บ่ ลูกปังบ่ติ
ลูกปัง
จักจักบาทละราคามัน
ห้าหมื่นสามบนขายเลย
มองขาย
ลูกหันเอาคืนเนี้ย
เอาเอาเงินมาครับผมเอาไปแล้ว
ห้าหมื่นสามพัน มองขายว่าสันพี่น้อง ทำในห้อย นี่ ห้าหมื่นสามพันราคาห้อง ต่อได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นเป็นนี้แล้วก็ต่อน้ำผู้ใด
พ่อพันเนาะ
อืม
คนเดียวเอาเมียสามคนเลย
จักบาทละนี่เพิ่นขายกันจักบาทละนี่
ขายคนเจ็ดพันห้าครับตัวนี้
ตัวตัวน้อยนี่บ่
ตัวน้อยนี่
ตัวใหญ่เด้อบาทนี่
ตัวแม่ขายสิบแปดห้าร้อยให้
สิบแปด
ว่า
สิบแปดห้าร้อยโยแยก
คนเดียวเอาเมียสามคนเลยมีบ่
แยกไป เจ็ดพันห้าเอา
ท่านว่ามันเกมครับนี่
เอาขึ้นนี่บ่ ไปเหนือเพิ่นบ่
โอเคครับผมเนาะ
เสียได้เสีย
แล้วมันขึ้น
มาคุยกับลูกพี่ก่อนแน่นี่
เขาว่ามึงรีดน้ำเสื้อดากนี่เบิ้ลราคา
ได้รีบมาแล้วเหรอ
นั่นแหละ มันก่อยทุบหลังมันสมพันหลาย
โอ้
คนเดียวเอาเมียสามคนเอาซองเลยก็มาลายแล้ว
เอาสามมาสิ
เอาสาม
เพิ่นจะได้หลายได้ใส่ได้
มาหนา
อ่าเป็นแม่ลูกกันบ่
แม่ลูก
พี่น้องแม่ลูกกันไหม ลูกแรกบ่ตัวนี้
ลูกสาวไอ้ลูกลูกสองตัวนี้
ตัวนี้ตัวที่สอง
ลูกสามในท้องใกล้จะออกแล้ว
ให้ท้องมีอีกแล้ว สูงร้อยเท่าไรละบาทนี่
ร้อยสี่สิบแปด
สี่สิบแปดพี่น้อง ลูกสามนี่ท้องเพิ่นบ่
รับประกันเลยลูกสาม
โอ้ปะอันท้องนี่ประกันท้องมันบ่นี่
แม่น
โอ้น้ำเมือกมันคนละตัวนี่
แม่น
เมือกขุ่นแล้วพี่น้องนี่ถ้าควายมันมีลูกเมือกมันสิออกขุ่นๆใช่ละ นี่บางคนว่ามันเป็นหนองเป็นแหนงมาแม่นเด้นั่นนั่นละนั่นละลูกมันแก่เนาะมันมีลูกมันติดแล้วนั่น
แม่น
อันใสๆแบบใสๆนั่นนั่นมันขึ้นน่ะเนาะ
อันนี้มันเหนียว
ถ้าออกขุ่นๆสิเนี่ยมันมันติดแล้วนี่
นิดแล้วเหนียวแล้ว
นี่ติดแล้วรับประกันว่าติดเหนียวๆแล้วนี่ อันใสๆเป็นยางไหลออกมานั่นมันขึ้น บางคนเราว่ามันเป็นหนองว่าซั่นนี่มันไม่เป็นหนองนี่พี่น้อง สมยังละไว้
สมจักสมอย่างเขามาน้ำพระเจ้าได้ผ้มจะซื้อมา
โอ เนาะ สูงร้อยสี่สิบแปด
ร้อยสี่สิบแปดแม่มัน
หางบ่ได้ดอกหางขาวสิเนาะ
ขาวดิซื้อ
หางบ่ดอกนี่พี่น้องหางขาวลูกมันหางขาวบ่
บ่บ่
ลูกคนหางดำเนาะ
แม่น
อืมเท่าไรราคาเพิ่นสองแม่ลูกนี่
เปิดไว้เก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่นเนาะ นี่พี่น้อง
ต่อรองได้
เพิ่นว่าราคาเก้าหมื่นนี่ราคาห้องได้พี่น้อง ยังสิต่อได้อีกอยู่ ลูกสามไม่ท้องเนาะ
แม่ลูกสามในท้อง
เก้าหมื่น แต่แม่มันจักบาทแม่มันนี่
แม่มันหาหมื่น
โอ้แม่มันนี่ห้าหมื่นลูกนี่สี่หมื่นเนี่ยจะเป็นเก้าเนาะ
ลูกแม่นสี่หมื่นห้าห้องไว้นี่
โอ้ คันแยกคันแยกนี่
ฉันแยก
คันแยกนี่ถือลูกนี่สี่หมื่นหาแม่หาหมื่น
แม่น
ถามมันบ่แยกนี่เก้าหมื่น
เก้าหมื่น
นี่พี่น้อง
ต่อรองได้อีกเก้าหมื่น
เพิ่นว่าเก้าหมื่นนึงต่อดีคันแยกกันแพงเนาะ
แยกแพง
แยกแพงได้พี่น้องเอาไปเบิดทั้งแม่ทั้งลูกเลยผู้ใดอยากเลี้ยงพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเขาศูนย์
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
เจ็ดสี่ศูนย์แปด
เจ็ดสี่ศูนย์แปด
แม่น
เนาะห้อยก็หมดนี่เนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเอา ผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อแม่ใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆสิก็
มาช่วยจะไป
แล้วแต่ก่อนราคาเป็นแสนเด้อพี่น้องเด้อนี่ แต่แม่มันแสนสองแสนพี่น้อง อันผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆก็โทรเข้ามาพี่น้อง
มันกล้วยบ่ได้กินยาตัวที่
เนาะ ควายมันทันได้เต็มถ้ามันเต็มมันใหญ่กว่านี้เนาะ ไปกินหัวอาหารเข้าไปเลี้ยงดีๆเข้าไปนี่ห่วยมันบ่ได้น้อยเด้อควายนี่
กล้วยปล่อยทงเห็น
แต่ว่าหางบ่ได้ดอกหางขาวซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อนะปลายหางขาว หันหางดอกก็ต้องขาวบนหางเนาะ
แม่น
นี่หางขาว เอา ผู้ใดว่าบ่ตีหางก็โทรเข้ามาไว้ไว้ ต่อรองเอาพี่น้อง
แค่ก็มีเด้อกล้วยแค่หั่น
แค่ก็มีบ่
อันนี้
โอ้แค่ทั้งแม่ทั้งลูก
เม็ดสิบเซน
แม่ในแม่ในความสูงเนี่ยเมตรสิบเส้น
แม่มัน
ลูกมันเดียบานลูกโตโตเหี้ยได้ลูกมันนี่
ลูกตัวแรก
ลูกแรกแม่ดอนลูกก็ดอนเนาะ ลูกตัวผู้ตัวเถิก แม่นี่สูงเมตรสิบเส้น เท่าไดแฉะนี่ ราคา
ห้องไว้สองหมื่นได้แม่ลูก
โหแม่ลูกนี่สองหมื่นพี่น้อง ผู้ใดมักสายย่อก็มีมันทำมันมันย่อคักบ่ได้เนาะ
เม็ดสิบเซนอยู่
เนาะ
สิบสามเซน
สิบสามเส้นเอาเบอร์เมื่อกี้นี่ละพี่น้อง
เออศูนย์เก้า
ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลย เจ้า เจ้าของแท้ๆเพิ่นเลยบาทนี่ นี่เจ้าของมันมาแล้วพี่น้องห้อยไส้มันเป็นแม่ลูกบ่ โอ้แม่ลูก มาแม่ยายมาต่อเอาควายไงควายงามตัวนี้ แม่ลูก
โทรศัพท์มาเนาะ
อืมพุ่นอ่ะพี่น้องเบิ่งรถ สูงเท่าไรแม่มัน
มันก็ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบกว่า ลูกมันเด้บาทนี่
ที่ท้อกันนั่นแหละ
เนาะ ลูกหยังลูกนี่
บ่ รถพันล้าน
เบิ่มพันล้านลูกเบิ่มได้พี่น้องเด้อ ลูกเบิ่มพันล้านลูกเพิ่นน่ะลูกจักโตแล้ว
โอ้ยแม่นางเฮ้ย
บ่อันไหนแม่แม่มันนี่แม่
ประตูที่สี่
มีตัวที่สี่ให้ท้องมีบ่นี่
ในท้องนี่ทับแล้วยังบ่แน่ยังบ่ได้ตรวจ
โหยังบ่ตรวจแต่ว่าทับแล้ว นี่พี่น้องลูกมันลูกมันจักบาทลูกมันนี่
มันก็หกหมื่นห้านี่แหละ
หกหมื่นห้า โอ้ยผิดกับเขาจะบอก หกหมื่นห้าแต่ลูกมันนั่น แม่เด้บัตรนี่ โอ้หกตัวละหกหมื่นห้าแสนสองเป็นแสนเอ็ด หกหมื่นห้าแสนสามคนเลยเนาะ โอ้ยหมูเขาเราว่าเจ็ดหมื่นหนึ่งแม่
โอ้ยเจ็ดหมื่นก็มีบ่
จักแล้วเขาเจ้าว่ามันเจ้าของเพิ่นแม่ว่าเจ็ดหมื่นสองตัวว่าแม่นเนาะ มอแม่นแก้ข่าวด้วยพี่น้องเด้อ แสนสามหันแยกหันหันมันซื้อมาทั้งสองเลยบัตรนี่
ครับ นี่หนึ่งสองก็ถืออยู่
ถือลงไปอีก นี่พี่น้อง
ไปปั่นกันใช้
เพิ่นว่าปั่นกันไปใส่ว่าสั่นเพิ่นว่า แต่ว่าหันห้องไว้แสนสาม นี่ราคาห้องยังต่อรองได้อีกห้อยไส้เนาะเบอร์ติดต่อเบอร์ ศูนย์ยังล่ะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดห้าสอง
แปดห้าสอง
เจ็ดสี่สองสอง
เจ็ดสี่สองสองนี่พี่น้องเจ้าของแท้ของจริงเนี่ยนี่พี่น้องว่ามันว่าของปลอมเมื่อกี้นี่ เอาผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าแสนสามคนนี้ ราคาห้องเราวะบัดราคาขายก็คือบ่ฮอดดอก ห้องไว้ซื่อๆมันงามเลยห้องไว้ตามงามซื่อๆโกก็มาสีดำเหลี่ยมยิบเลย เขามันม่วนคือม่วนดีๆแต่เขามันแม่
การสู้ซ่องตัว
เนาะ บอกเลขได้นี่มันสิบ่ศูนย์ศูนย์ซะบ่งวดนี่
จ้าง
โอ้ม่วนมากบ่เสียบเจ้าของเนาะม่วนเลยเลยเป็นเลยเด้ เฮาไผล่ะเฮาเฮาบ่ เจ้าของบ่เห็นเจ้าของ องเวียดบ่เอาบ่นี่เนาะนิโกนี่ เวียดเวียดมาเอานิโกในเมื่อบ้านนี่
บ่เป็นมวยไปแล้วบ่เอาไปแล้วให้เราเลย
จักบาทละเพิ่นว่านิโกนี่
มันไปตายเลยผู้ดังนี่
<laughs> นิโกนิโก นี่พี่น้อง เป็นควายนิโก เอาบ่นี่
ไม่เอาเลย
มันเป็น
ไปงามบ่
มันควายเอาเมื่อบ้านแหม่ไปไปให้ไปเบิ่งให้บ้านเบิ่ง โอ้บ่เอาเนาะรุ่นนี่เนาะ บ่เอาพี่น้องเพิ่น เถิก เสียจวด ยายาเพิ่นว่า เจ็ดร้อย จวด เรียบร้อย เท่าไหร่ล่ะ สามพันสามเจ็ดร้อยว่าซั่น สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยบ่แม่นเนาะ
ครับครับครับ
เวียดเอาแล้วเรียบร้อย ขายไงมันคุ้ยนี่เนาะ นี่ ฮะ พันหยังเข้าห้องนี่
เดียวนี่นะ
พันหลังอ่านบ่ โอ้แปลกพี่น้องหลังอ่าน ไอ้คนขี่นี่บ่ตกด้วยเนาะ
บ่มีตก
มันลงในร่องมันพอดีเลย
เมาเหล้าเอาใดก็บ่มีตก
โอ้เมากับบ่ตก พันหลังอ่าน หายาก
แค่พันห้าใครจะเอาก็เอา
แปดพันห้าร้อยบ่นี่ นี่พี่น้อง แปดพันห้าร้อยว่าซั่น มันได้ลูกหรือตักเสียบ่นี่ โอ้ ได้ลูกหรือบ่ติ อืม ลูกคักขนาด ลูกเป็นขึ้นมันบ่ ลูกบ่เป็นเนาะ แปดพันห้านี่ขายบ่หรือราคาห้อง
มองขาย
ขายเลยนี่ ผู้ใดมาของแปลกพี่น้อง นี่หลังหลังแอน
เอาเจ็ดพัน
เอาไปให้ลูกหลานชี้เนาะมันบ่ตกเลยมันเป็นร่อง
โอ้ยเนี่ยนี่
อ๋อ
เนี่ยนี่ไม่ต้องห้ามเนี่ยนี่
เหนียนี่หลาย
มันแพงอยู่แล้วราคานี้
โอ้แปดพัน
ขายได้เป็นหมื่นกว่า
ผู้ใดอยากได้มีเบอร์บ่ตาศูนย์หยังบ่มีเบอร์ เบอร์บ่มีพ่อใหญ่ยังซื้อ โอ้ยบน
ไงพ่อน
พ่อใหญ่พรเนาะนี่พี่น้องอยู่บ้านนี่บ่
อยู่บ้านแล้วเขาบอก
บ้านเนาะหัวบ่อพี่น้อง แปดพันห้าว่าที่เพิ่นว่าแต่ว่ามักหลังมันน่าแอนเด็กน้อยขี่คือจะบ่ตกไป
คันนี้ไม่มีนะ
เนาะพระนี่หายากเนาะตาเนาะ คนไหนแม่
ยากแล้ว
โอ้หลังแอนแอนมันต้องมือเกิดไปเนาะ หรือมาแอนตอนมีลูกนี่บ่
ต้องมาเกิดพุ่นละ
โอ้ลูกงามบ่ติ
ลูกเรื่องที่ครึ่งหัวซ่องตัวตัวแม่
โอ้เพิ่นว่าให้ลูกงามไม่หลังแบบมันก็ให้ลูกงามมันเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่มีเบอร์เด้อพี่น้องเด้อหน้าบ้านหน้าหัวบ่เขาเจ้าถามเลยแม่ ตัวจักบาทอะตา
มันมุ่งขายมันห้าพันป่ายไปเลย
โอ้สามตัวนี่บ่
บอสองตัวนี่
สองตัวนี่ห้าพัน
ตัวละห้าพันป่ายตัวละ
โอ้ตัวละห้าพันไป <laughs> นึกว่ามันสองตัวนี่ห้าพัน
แพงหลายมันออกคลิปเปิดประเทศ
สุดท้าย
เนาะ
จะได้เขาชื่อว่า
สุดท้ายสุดท้ายครับสุดท้าย
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้า
แปดพัน
แปดพัน
ตัวละสามพันหนึ่ง
เมื่อนั่นก็บอก
เศร้าสา
เศร้าเศร้าเศร้า
เออเดี๋ยวจะ
โอ้
จะว่าจะใกล้มาแล้ว
โอ้เพิ่นว่าตัวละห้าพันว่าสั่นห้าพันปลาย ตัวน้อย นี่พี่น้อง
ลูกสามตัวครับ
ลูกได้สามแล้วนี่บ่ ตัวที่สามบ่ตัวนี้
ตัวที่สาม
โอ้ลูกตัวผู้เนาะลูกยังแล้วลูกเพิ่น
ลูกเก้าเจริญ
โอ้สมเก้าลูกได้ลูกเก้าเจริญเนาะ ลูกสามพี่น้องแม่มันสูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบสาม
โอ้ร้อยสี่หมื่นสดนะครับ ร้อยสี่สิบสาม นี่พี่น้อง ความสูงร้อยสี่สิบสามเพิ่นว่า แต่ว่าจากตกลงเดียงยังน้อยเนาะ ลูกสามลูกเก้าเจริญแต่ว่าเป็นตัวเถิกพี่น้อง ลูกเพิ่น แข้งขาก็ดีอยู่นะหางดี หางก็มีอยู่พี่น้อง ราคาเท่าไหร่ล่ะตาห้องไว้
สี่หมื่นสี่ห้าร้อย
สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยบาท ราคาห้องต่อเอาพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามามีเบอร์บ่ตามีเบอร์ ศูนย์ยังล่ะ
จำเบอร์โทรได้
เนาะนี่พี่น้องอยู่ไสละบ้านเฮา
อยู่อำเภอนาว่าครับ
อำเภอนาว่าพี่น้องนี่ ลุงออดบ่
ครับ
ลุงออดเบอร์ติดต่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งแปดหกห้าเก้าสี่ห้าเก้าแปดสี่เนาะนี่พี่น้องนี่ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าราคานี่ยังต่อรองได้อยู่โทรเข้ามาพี่น้องเป็นแม่ลูก ลูก
หัวใจครับ
เนาะลูกเก้าเจริญ ไปลูกเบิ่มหรือลูกเก้า
ลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญพี่น้องเอา
ท้องกับท้องแล้วครับ
เนาะแม่กระท้องล่ะแม่สมยังไว้
ผสมเมเบิ้ม
สมเบิ้นไว้ แม่สมแล้วพี่น้อง
ลูกหลานของเบิ้มแต่
โอ้เพิ่นว่าเป็นลูกของหลานของเบิ้มแม่มันน่ะสมไว้แล้วเรียบร้อยเอาผู้ใดสนใจพี่น้องโทรมาเข้ามาปล่อยแล้ว
โอ้นี่นะซื้อ
เนาะซื้อไปเลี้ยงที่ใหญ่
เออพอแล้วขายสามหาเก่า
เนาะ ลูกบ่ขายบ่เพิ่นว่า ซื้อไปบ้านไหนล่ะยาย
ขายหนู ไปบ้านพระอินทร์
ผาอินเนาะ สามหมื่นห้า พันเพิ่นไปส่งบ่ล่ะเจ้าของเพิ่น
ไปส่ง
ส่งถึงบ้านเรียบร้อยเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นซื้อกันแล้วเพิ่นซื้อไปเลี้ยง แต่ว่าลูกผู ปล่อยเลี้ยงพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ สามหมื่นห้าเพิ่นว่า เพิ่นซื้อขายกันอยู่ตลาดนี่ล่ะพี่น้อง